ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาผมลงหน่อยมันเป็นจังไดมันเหลียวเห็นในเนี่ย
ผมหยองบ่เป็นหยังดอก
รถอะไรชุดนอนเกินเนาะทำไมไม่ใส่เสื้อคลุมอ่ะสีแดงอ่ะเอาไหม
เอา
ย่างแบบมันในห้องพ่อ
สวัสดีค่ะ
เอาเยื่อนอ่ะใส่เสื้อคลุมนะลูก
ชอบพี่พลอยเดินเสื้อลำไยสวัสดีค่ะ สวัสดี FC พี่พลอยค่ะ มื้อนี้ถ่ายละครค่ะ มี3ซีน ซีนบ่าย ไม่มี night ค่ะ มีแต่ day
ใส่เสื้อคลุมพรีเซนเตอร์มาไลฟ์เองนะคะวันนี้
ห่วยอย่าบอกเป็นทางการหลายเว้ย
เป็นย่างเป็นทางการ
อยากให้น้องร้องหมอลำให้ฟัง
อย่างยางคือบอกยางดูแต่เถ่า
หนูยังเสียงแหบไม่หายเลยค่ะทุกคน เมื่อวานเพิ่งไปฉีดยามา หมอบอกว่าเส้นเสียงอักเสบก็เลยต้องฉีดสเตียรอยด์เข้าเส้นเสียงแบบโดยด่วนเพื่อให้ใช้เสียงทันปกติ
นางไหม
<coughs> ใส่ดูกับบอดีค่ะทุกคน ก็เลยกินยากลุ่มสเตียรอยด์ไปด้วย เล่นคู่กับพี่นุกค่ะ อยากให้พูดภาษาชัยภูมิ ชัยภูมิกับอุดรนี่สิเว้าบ่คือกันค่ะ ชัยภูมิกับสิชัยภูมิ หางเสียงสิต่างกันค่ะ สำเนียง แต่ว่า ภาษาก็ใกล้เคียง แต่ว่าภาษากับบ่คือกันอีกเดะ ห่าลางอย่าง
เพราะว่าหวัดลงคอมันเขาว่าให้ยาหวัดมันติ แม่นว่า ไม่ได้ตรวจหวัดใช่ไหม
ตรวจมันนี่ตามกันมั้งเพราะว่าเราว่าทอนซิลเป็นแดงๆหน่อยนึง แต่ว่าเส้นเสียงอะอักเสบ
ต้องรักษา
ไปแล้วนะเอาคือไปไว้เถอะ <laughs> ตัวจริงสวยมาก ขอบคุณค่ะ เจอที่ไหนคะ ดื่มอะไรจ๊ะ วันนี้เราตื่นมาแล้วก็ต้องการ boost energy
หมอนอาหารมันอยู่
แล้วก็คุมหิวนะคะ
ก็รหัสอย่าง
ตอนนั้น
เพื่อที่จะเอาแรงไป
โทรศัพท์
ถ่ายละคร
เห็นไหม
กาแฟที่น้องยูกินนะคะ
05
อุ้มรัก
22
เอาซองด้วยค่ะเอาซองให้แม่ๆดูด้วยรักหน้าตาเป็นไง
ใช่ค่ะเรียนมันรังสิตค่ะ เพราะว่าที่กินอุ้มรักคือที่แรกนะ แม่นบ่ได้เฮ็ดแม่บ่ได้เฮ็ดเองหรือว่าเขาเจ้าบ่ได้จ้างนี่ก็สิกินคือเก่าเพราะว่า <coughs> อุ๊ยขอบคุณค่ะ เพราะว่า <coughs> มันไม่มีน้ำตาล แล้วมันก็แคลน้อย
ควบคุมบล็อกเบิร์น
ออก burn ไขมันควบคุมความหิว แต่คุมได้นานจริง
เด็กน้อยร้านเฮ็ดเล็บวันไอ้ร้านเฮ็ดเล็บว่าเหงื่อออกดีดีแม่
ขอบคุณเนทเฮอร์เบิลนะคะ ติดตามอยู่นะ
มันมีนั่นไงมันช่วย burn ช่วยเผาผลาญไง
หนูติดตามอยู่ มีแต่คนมาดี มีแต่คนกินแล้วบอกต่อ หนูก็เลยเออ แล้วหนูไม่เคยไม่ชอบกินกาแฟด้วย สั่งแล้วจ้ารอส่งขอบคุณนะคะ สวัสดี700คนค่ะ ปักตะกร้าหน่อยปักยังไงอ่ะ คุณหิวจริงนะคะเพราะว่าเมื่อวาน
แอด
หนูกินไปแล้วหนูไปหิวอีกทีหนึ่งตอนเย็นเลยอ่ะ
เดี๋ยว
กินตอนเช้า
ทักเข้าไปที่เพจ
กระเพาะหน่อยไง
บอกให้ทักเข้าไปที่เพจนะ
พ่อเบอร์พ่อมา
แม่อย่าบอกเสื้อนั่นดู
083
อืม
มันยี่บอก
ก็ยังบอก 083
เอียง
170ค่ะ ปักตะกร้ายังไงอ่ะทุกคน
8390
ราคาเท่าไหร่นะ
ไปถึงมันถึงมันถือราคาขึ้น
โอเมน
ยัง มึงเบิ่งราคาได้บ่
เดี๋ยวบอกเดี๋ยว
140 พ่อ
หนึ่งห่อมีทั้งหมด12นะคะ
จ่ายเลย
โอนก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวโอนให้เขาเลย
ต้องไปที่ตะกร้าช่อง
จ่ายเลย
YKKR ค่ะ
จ่ายเลยจ่ายเลย
ยังไม่ดีขึ้นเลยค่ะเพราะว่ามันยังไอไงวันนี้มีไอร่วมด้วยแต่ว่าเสียงอ่ะมันดีขึ้นอยู่แล้วเพราะฉีดสเตียรอยด์เข้าไปยังไงก็ดีขึ้นอยู่แล้ว
มานี่ลงมาเขาเลย มันนี่ต่างไง
เกตเวลซูนนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่อยู่หน้าประตูได้
สวัสดีช่องทานตะวันนะคะพี่ยู
ขอน้ำบอก
เอาไหมพ่อเบอร์พ่อ
ปักตะกร้าอ๋อ
เอาไม่เบอร์แล้วมาคุยกับเขาก่อน
ขอบคุณทุกคนมาชนกาแฟ
083
อืม
ให้พี่ดีย้อนหลังโอ้ย้อนหลังไกลมากขอบคุณค่ะ <coughs> สวัสดีเจ้าของสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ
ต้องฝากไว้เถอะ
ว่าแม่เอานี่มาพี่
ชัยภูมิ อำเภอคอนสวรรค์ค่ะ
โอ้พักเอียดอะไรหนาว
เนี่ยถ้าปักตะกร้าได้หนูว่าทุกคนรอกดแล้วอ่ะ
มันต้องใส่ละเกียดอย่างนี้นะบ่รู้
อันนี้คือที่เห็นในเพจในอะไรนี่คือไม่มีหน้ามาเลยนะคะ <coughs> มีแต่ผู้กินจริงใช้จริงแล้วก็มาบอกต่อ <coughs> เป็นยังไงบ้างคะแม่กินแล้ว มีใครกินแล้วบ้างคะในไลฟ์สด
นี่ถ้าไม่มีตะกร้าจะไอ้นั่นไหมมันจะปิวไหม
ปิว
เออไม่ต้องพูดบ่อยพอแล้ว เดี๋ยว ต่อจะปิว
ไอ้กับชัยภูมิน้องบัวแดงอ๋อขอบคุณค่ะ
นี่แหละพอแล้วเดี๋ยว
น้องบัวแดงหนูไปดูอยู่ดิ <coughs> ช่วงไปล่ำช่วงไปรถแห่นี่หนูไปดูแห้ง
อืมพ่อเอิ้นแล้ว
ว่า
แม่สั่งไปจะ20ถุงแล้วหูแม่
แม่ไปโอนให้เขาเลย
เอาหัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เจ้าหน้าที่เหรอ
พ่อดี
ย้อนหลังขอบคุณค่ะ
เอิ้น
โอ้94จากงานมันเกิดตอนนี้87จ้ะหุยไวมากนะแม่ไวมาก
ก่อนไม่เหลือบ้างนะหัน
แล้วอร่อยจริงอ่ะแล้วอร่อยจริง
ตัง
เหลือเนี่ย
ค่ะทุกคนเพราะมันเป็นแบบเหมือนคาปูชิโน่แล้วครีมแต่ความเป็นครีมก็คือเขาไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีไขมัน
ไปโอนแล้ว 140
อันนี้เพราะฉะนั้นนี่ห่วงได้เลยใครที่ทานคีโตอยู่ <coughs> น้องยูเก่งมากขอบคุณค่ะบ้านคิ้วสวยอ่างทอง
กูไม่ของเจ้านะที่จะไปฝากนั่นหรอมาแค่50
ขอบคุณของขวัญค่ะ ใช่ตาแดงจริง ตาแดงหุ่นนั้นเสียงแหบอีกแล้ว
ขออุ่นเนื้อมาก
<coughs> เราก็จะไปแบบนี้แหละค่ะทุกคน
ไม่รู้อยู่ไหน
<coughs> โอ๊ย
เขาต้องล้างเจ้า
สู่เขาบ้านเฮามันแรง
เขาจะโทษมากเลย
กะละแมเกาะสมุยอุ๊ยอร่อยมากเลยนะคะ
เขาโทรหาพี่หมด
อร่อยมากเลยนะหนูว่า
พ่อแกะถึงรอ
มันแบบมันหนึบหนึบดีแล้วมันไม่ติดแข้ว มันไม่หวานมากด้วย เมนูสวัสดีค่ะแม่ หนูกินกาแฟอ่ะแม่ หนูกินกาแฟค่ะ <coughs> สั่งกาแฟได้ที่ ถ้าอยากกดตะกร้าก็ที่ TikTok ช่อง TikTok YKK ได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าอยากสั่งแบบ ใครที่กดตะกร้าไม่เป็น เข้าไปที่ แอปฟ้าแล้วเขียนคำว่า YKK Smile Group Thailand ค่ะ <coughs>
โอ้ชื่อกี่คือไอ้ค่ะ
ยังเลยค่ะ ยังไม่หายเลย เพิ่งกินเมื่อกี้เลยเหรอแม่ น้องยูหุ่นเพียวขึ้น ใช่ไงหนูบอกแล้ว เพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย แต่ดีจริงดีจริงค่ะทุกคนมันแบบ ถามว่ามันถ่ายไหมมันถ่ายนะทุกคน อันนี้ขออนุญาตด้วยนะคะ ใครที่กินข้าวอยู่หรือทำอะไรอยู่ มันถ่ายนะทุกคนแต่ว่า <coughs> มันไม่ได้ปวดท้องแบบว่า มันไม่ได้ปวดคือจังแบบว่ามันเจ็บแบบท้องเสียอะไรเงี้ย มันยังอยู่นะ มันยังอยู่ท้องยังอยู่แต่ว่า <coughs> มันเหมือนเรา ระบบขับถ่ายเราดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าบางคนไขมันเยอะมันก็อาจจะมีแบบ ไขมันออกมาด้วยอะไรเงี้ย อันนี้คือที่หนูอธิบายได้เห็นภาพขนาดนี้คือหนูกินจริงนะคะ ทุกคน กินอีหลี แล้ว <coughs> ช่วงที่อวบกว่านี้ก็คือมันจะเหมือนมันจะมีไขมันออกมาเป็นแบบบางๆด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยแปลก หรือบางวันที่แบบมันอาจจะไม่ถ่ายแต่หนูอาจจะแบบฉี่บ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือขับโซเดียมในตอนกลางคืนที่แบบเหมือนกิน ส้มตำกินอะไรที่มันเค็มๆเยอะๆตื่นเช้ามาคือกินอันนี้ปุ๊บผ่านไปประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงมันก็จะฉี่ละทีเนี้ย ก็คือเหี่ยวแบบเห็นได้ชัดเลยว่าอ๋อแมน <coughs> ถ้าสั่งกาแฟทางต่อต้องเข้ายังไงคะ แม่พิมพ์ไปที่ ช่อง YKK Smile Group ได้เลยค่ะ เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย นี่แหละมันค้นหายากยอมภาษาอังกฤษล่ะพี่น้อง อ๋อของต่อต่อ YKK Thailand กินยาก่อนบัดนี้โอ้ยหมอลำขี้หมอลำ ห่อยาไง ขอบคุณของขวัญค่ะ มีเอาไว้เปย์พี่ๆละตอนเนี้ย มีเอาไว้เปย์พี่ๆชาว <coughs> TikTok ละ คือไปเจอไลฟ์ใครก็คือเปย์หมดเลย เปย์จนแบบของขวัญตัวเองหมดเพราะว่ามันกดออกมาเป็นเงินไม่ได้ คิดว่าเป็นซามันเถอะ มีความสุขในการเปย์ <coughs> น้องแม่ <coughs> อันนี้คือ <coughs> ส่งให้ลูกสาวไว้เปย์บ่แม่ อันนี้คือจริงใจจริงจังเลยเพราะว่าไม่เคยได้อะไรจากของขวัญเลย <laughs> ทำไม่เป็นไม่เป็นไรนะแม่ไม่เป็นไร <coughs> แม่ส่งมาเลยเดี๋ยวหนูไปเปย์พี่ๆใน TikTok เดี๋ยวไปเปย์พี่ๆต่อคนไหนน่ารักคือกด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  เปย์ชามเนาะแม่เออเปย์ตั้งแต่เช้าเลย <coughs> ทำอะไรกันอยู่คะ เฮ็ดงานอยู่บ่แม่เฮ็ดงานแล้วเปิดไลฟ์สดค้างไว้ หมอลำฮอหยาไงเรือยังอีก หลังอาหารทันที ลดการอักเสบอู้แต่เส้นเสียงแดงมากถ้าถ่ายให้ดูได้อ่ะหนูอยากถ่ายให้ดูละแต่ว่ามันเป็นแบบ เชิงการแพทย์ไงคะทุกคนเขาเลยไม่ให้ ก็รู้แหละถึงเขา <coughs> ไม่ได้ห้ามแต่เราก็พอรู้อยู่อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นแบบ มันไม่ควรเป็นภาพที่เราจะต้องไป ถ่ายหรือไปอะไรอะไรเงี้ยค่ะ เอาคือแกมา2 เม็ด ว่ามันเป็นบ้าเหรอติ <laughs> น้องยูทำไงให้ผอมลงหนูกินอุ้มรักค่ะอันนี้คือจิกกินกินกินจริงกินจริงค่ะทุกคน กินกาแฟอุ้มรักที่มันแบบ บล็อก burn คุมหิว <coughs> บล็อก burn ไขมันแล้วเหงื่อออกดีมาก แล้วก็ <coughs> สังเกตดูคือ หนูจะไม่เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับอะไรที่เกี่ยวกับหุ่นง่ายๆเลย อันนี้คือจริงนะคะทุกคน อาจจะ <coughs> รีวิวบ้างเล็กน้อยแต่ไม่เคยเป็นหลักแบบนี้แต่อันนี้คือหลักจริงเพราะว่าลองกินมาประมาณเดือนอะเดือนกว่าเลยตั้งแต่ที่แม่ทำตัว test มา แล้วเราก็ลองเฮ้ยมันแมนอีหลีบ่แมนสิแบบเอามาให้เฮ็ดจังสินะก็เลยมาลองกินด้วยตัวเองก่อนว่ามันดีจริงไหม สรุปเลิศเลิศนะเลิศเลยแม่เลิศเลย <coughs> แล้ว ที่เห็นได้ชัดเลยคือเวลาหนูถ้าหนูบวมอ่ะ หนูจะออกแขนก่อนแต่หนูจะไม่ออกหน้านะหนูจะออกแขนออกขาต้นขาแต่ ตรงเขาเอิญยังล่ะ บีแข้งนะแม่ หนูจะไม่ออกส่วนนี้หนูจะยังเรียวอยู่ <coughs> แต่หนูจะออกต้นแขนกับต้นขา แต่พอกินไปประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แบบมันเริ่มมันลงจริง แล้วขี้โพมันลงด้วยอะไรเงี้ย แต่เวลาที่หนูแบบอวบขึ้นอะหนูจะไม่ออกพุงนะ เพราะว่าช่วงตัวหนูยาว <coughs> มากันเหมือน <coughs> ช่วงตัวหนูยาวมันก็เลยไม่ออกช่วงพุง แต่มันจะออกตรงนี้กับต้นขา แต่หน้าน่ะ มันจะออกตอนที่เรากินโซเดียม แต่หน้าหนูจะบวมจริงเวลากินโซเดียมหนูกินอะไรที่มันหมักดองหรืออะไรเงี้ยค่ะ หรืออย่างเช่นแม่ๆคนไหนชอบทานแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยบวมอันนี้บวมแน่นอนบอกเลย อันนี้บวมจริงบวมแน่นอน ยิ่งถ้าเป็นแบบเป็นเบียร์อะไรเงี้ยมันเกิดการหมักนานกว่าที่มันจะเป็นให้มันกลายเป็นแบบกระบวนการเขากว่าจะทำให้มันเกิดฤทธิ์แอลกอฮอล์หรือมันจะทำอะไรให้เราเมาอ่ะ <coughs> ก็คือกว่าจะได้แบบนั้นก็คือน่าจะผ่านหลายขั้นตอนก็เลยทำให้สังเกตดูเวลาถ้าใครดื่มแล้วปุ๊บตื่นเช้ามา น่าจะบวมตาจะบวม บวมบ่พ่อ บวมบ่พ่อเหนียงออกพร้อมดิบางคนแม่นบ่แม่ ขี้โพถูกแม่เรียวๆไปเลย กินยาก่อนมานี่วันที่1มีเพลงคู่ไม่ spoil ดีกว่าแม่ใครอยากดูต้องมาหน้างานละหนูว่า แม่นั่นเห็นว่าแม่ <coughs> ขอหนึ่งคอมเมนต์ยังไงก็ได้ใครที่กินแล้ว รีวิวให้หนูหน่อย เพราะว่าถ้าไม่ดีจริงอ่ะหนูก็ไม่กล้ารับเหมือนกันเพราะว่าเรากลัวผลกระทบไงว่ากินตามหลังมาแล้วแฟนคลับมีเอฟเฟกต์แบบนี้ มันยิ่งจะทำให้เสียหายมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแต่มันดีจริงทุกคนก็เลยโอเคก็เลยได้เป็นหลักไปเลย กดที่ไหนน้องยู <coughs> กดที่ช่อง TikTok YKK Thailand ค่ะ กาแฟเหรอคะเพิ่งเข้ามาดูใช่ค่ะกินแล้วจ้านอนอลด4 โลโอ
มาแล้วสิพ่อ
จ้า
ขับถ่ายดีค่ะดูผอมลงใช่ไหมคะนั่นเห็นไหมกินไปเรื่อยๆหรือว่ายิ่งใครคุมอาหารไปด้วยเหมือนหนูอ่ะยิ่งจะลงไวเลยนะหนูแบบ
หลายเก่งเหรอ เรียน 4 ปีน้องเจ้าฝัน
หนูคุมอาหารไปด้วยหนูกินเนี่ยเหมือนวันเนี้ย3 วันหนูก็ลงละเพราะหนูแบบเผาผลาญยังได้อยู่รีวิวฉ่ำมากใช่ไหมแม่
เดี๋ยว ที่เราหนาไปเนาะเดี๋ยว
แล้วก็เหมาะมากสำหรับใครที่แบบเหมือนแม่แบบอันนี้ขอโทษอายุเยอะแล้วระบบเผาผลาญอาจจะไม่ดีเท่าเดิมอะไรเงี้ยค่ะ ของอะไรนั่นเห็นไหมบอกแล้วว่าต้องสนใจแน่นอน <coughs> พอเอาซ่องแน่นอนแพ้เพื่อนเบิงเนี่ยเราแวบมาบ่อยไม่ได้เพราะว่ามันจะแบนแต่ว่าก็อยากให้ดูกินอะไรกันอยากกินด้วยอันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ กาแฟอุ้มรักคาปูชิโน่ฝากด้วยนะคะ ไปกดได้ที่ช่องต่อต่อ YKK Thailand ภาษาอังกฤษนะคะ หรือถ้าใครกดตะกร้าไม่เป็นไปที่แอปฟ้า YKK Smile Group Thailand ภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยค่ะ ให้ดูแวบๆได้จ้ะใช่ไหมแม่ โอเค อร่อยขับถ่ายดีใช่ไหมคะ มันไม่ทานยากด้วยเหรอคะทุกคน <coughs> กลิ่นหอมกลมกล่อมมากนี่เลิศ เจอของอยากกินอะไรไหมจะไปหาวันที่ 1แม่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะแม่เจอกัน ปักตะกร้าไม่เป็นค่ะ <laughs> บ่มีผู้ใดเฮ็ดเป็นเลย คนไม่กินกาแฟกินได้ไหมคะกินได้ค่ะหนูก็ไม่กินกาแฟเหมือนกัน แต่ก็ไม่มีอาการใจสั่นนะแม่เพราะว่าบางอันอ่ะมันจะมีอาการใจสั่นด้วยร่วมด้วยใช่ไหมคะอย่างที่หลายๆคนเคยกินกาแฟแบบ คุมหุ่นเกี่ยวกับหุ่นอะไรอย่างนี้ แต่หนูก็กินได้นะหนูปกติมากเลย เพราะว่าหนูอายุยังหน่อยไงแล้วมากินกาแฟอ่ะถ้ากินกาแฟที่มันแบบแรงๆมันก็จะมีอาการใจสั่น ต้องทำตะกร้าแล้วล่ะใช่พี่หนูคิดว่าแล้วแหละทำไม่เป็นน่ะ
ใช่ได้แหละ
TikTok กาแฟใช่ค่ะเกี่ยวกับหุ่นล้วนๆเลย กินได้แม่เป็นกรดไหลย้อนลองแล้วกินได้ใช่แม่หนูก็เป็นเหมือนกันเนี่ยหมอให้ยาลดกรดมาด้วย <laughs> เส้นเสียงอักเสบแต่หมอให้ยาลดกรดมาเพราะกรดในกระเพาะเยอะมาก
ใช่ไงเป็นน้ำยาให้เราแห้ง
แม่นยา
ยาที่กัดกระเพาะมั้ง
เลย หนูกินยาอันนี้ด้วยแพนิคกินอะไรด้วยเพราะมัน น่าจะมีส่วนใช่ปักตะกร้าไม่เป็นนี่แหละค่ะ สดใส beautiful หรอพี่ใช่ไหม <coughs> กาแฟอร่อยกลมกล่อมขอบคุณค่ะวันเกิดสนุกมาก ม่วนจอยสุดๆค่ะเจ้าของงานคือเต้นฉ่ำให้พ่อประจักษ์สอนด้วยปักตะกร้าโอ้เสียง วันนี้ <coughs> วันนี้ไม่มีเล่นคอน
ยังหายนะ
<coughs> วันนี้ไม่มีเล่นคอนค่ะมีแต่ถ่ายละคร3 ซีน ถ้าปักตะกร้าจะใช่ใช่ค่ะคนจะกดดีมาก กาแฟอะไรคะอุ้มรักคาปูชิโน่ค่ะ นี่ ดูเพจดีๆด้วยนะทุกคนผมมีของปลอมเว้ย FC น้องแต่เด็กเลยขอบคุณค่ะปกติแม่ไม่ดื่มกาแฟร้อนแต่อุ้มรักแม่กินอย่างอร่อยเลยแม่นแม่ <coughs>
โอ้ย
อยากให้พี่ชายมาอะไรด้วยจังนอน <coughs>
หาโอกาสมื้อว่างว่าง ว่างพร้อมกัน
วางพร้อมกันวันที่ 1สั่นแล้ว
เบิ่งก่อน อาจจะเตรียมตัวบ่ทัน
วันนี้ไม่มีงานร้องค่ะ มีแต่ถ่ายละคร You look very skinny and firm now. Yeah. ไปทำตะกร้ามาพี่จะอุดหนุนโหขอบคุณค่ะ มาได้ค่ะเลยได้ค่ะ ให้น้องต้นอ้อสอนได้ เดี๋ยวหนูจะคุยกับพี่อ้อค่ะทุกคน นี่เห็นไหมแสดงว่า ดีเลิศจริง มาสร้างวาแปลว่าอะไรครับ มาสร้างวา แปลว่าเหมือนคล้ายๆ แบบพูดไปสิวะพอ มาสร้างวา แหมแกก็พูดไปอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า มันมอง
บ่รู้หรอก
มาสร้างวา
อืมต่างบ่รู้แล้วก็แล้ว
แหมแกก็พูดไปอะไรประมาณนี้ หนูคิดว่า เพราะว่าหนู เว้าไทยไม่คล่องอ่ะ ทุกคนหนูก็จะแปลได้บางคำ หมายถึงว่าเราเข้าใจในภาษาอีสานของเรา แต่ว่าบางคำหนูก็อธิบายเป็นไทยได้ อาจจะไม่ถูก100%เพราะหนู เว้าไทยไม่คล่อง
กี่คนดูเท่าไหร่ มันต้องปักก่อนเริ่มไลฟ์อ่ะ
หรอ
อืม
700กว่าเลยนะ ยูกิน้อยไปรำอยู่เวิร์กพอยต์มาอีหลาขอบคุณค่ะ จะไปเรียนเดือนไหน หมายถึงเรียนอะไรอ่ะ หนูเรียนหลายอย่างมากเลย
ลงแล้วขึ้นใหม่ได้ไหมอ่ะ
<coughs> ได้
มิถุนา
หนูเรียนมิถุนาค่ะ เปิดวันที่ 9มิถุนา
มาฉันจะปักให้
yeah เลิศมากดูใช่ไหมแม่ แม่ต้องเป็น train ออนไลน์ให้หนูแล้วแหละ แม่อย่าเพิ่งไปไหนนะแม่แม่อยู่หน้าช่องหนูก่อนนะ ทุกคนนะคะ ทุกคนฟังหนูนะ500กว่าท่าน เกือบ600เมื่อกี้700ทุกคนรอหนูบ้างนะคะ รอที่หน้าTikTok หนูเลย เดี๋ยวหนูจะเปิดไลฟ์ใหม่ทันทีตอนนี้ แต่หนูจะปักตะกร้าให้ทุกคนได้กดกัน ทุกคนสนใจเป็นอย่างมาก โอเคนะคะ รอหนูก่อนนะแม่นะ อย่าเพิ่งออกไปนะ เดี๋ยวมาเปิดใหม่ เปิดตอนนี้เลย โอเค one two three.